สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำต้มโคล้งปลาดุกย่าง รสชาติจี๊ดจ๊าดถึงเครื่องหอมสมุนไพรแซ่บมากๆเลยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมคั่วพริกก่อนค่ะ ตั้งกระทะใส่พริกแห้งลงไปพอประมาณ จากนั้นเราก็จะคั่วด้วยไฟอ่อนเพื่อให้พริกแห้งของเรามีความกรอบแล้วก็กลิ่นหอม เราจะคั่วไม่นานนะคะ พอพริกของเราเริ่มมีความกรอบเราก็ตักออกได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำหอมแดง ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด มาคั่วด้วยไฟอ่อน เพื่อให้ทุกอย่างมีกลิ่นหอมค่ะ พอเราคั่วมาเรื่อยๆนะคะ ทุกอย่างก็ส่งกลิ่นหอมใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สยกออกได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีทำต้มโคล้งนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไปต้มน้ำให้เดือด น้ำเดือดดีแล้วเราก็จะใส่สมุนไพรที่เราคั่วเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไป ต่อไปเราก็จะใส่ปลาดุกย่างลงไปนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นปลาอย่างอื่นก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ ใส่ปลาลงไปหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะรอให้หม้อเดือดอีกรอบค่ะ สำหรับหม้อก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำปลา ตัดรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ พอใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วเราก็ชิมดูรสชาติตามที่ตัวเองต้องการได้เลยค่ะ พอรสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะปิดแก๊สได้เลยค่ะ เพิ่มความหอมด้วยใบกระเพราใส่ลงไป ตามด้วยมะนาวสดค่ะ วันนี้เราใช้เป็นมะนาวสดนะคะ จะได้มีกลิ่นหอม ตอนใส่น้ำมะนาวเราจะใส่ตอนที่ปิดแก๊สนะคะ ห้ามใส่ตอนที่เปิดแก๊ส เพราะจะทำให้น้ำมะนาวของเรามีรสชาติที่ขมไม่อร่อยค่ะ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกแห้งคั่วนะคะ ใส่ลงไป คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ก็ชิมรสชาติตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ เราก็จะโรยด้วยผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีหอมค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ต้มโคล้งปลาดุกย่าง รสชาติจี๊ดจ๊าดถึงเครื่องหอมสมุนไพร แซ่บมากๆเลยนะคะ จะเป็นเมนูกับข้าวก็ได้ เมนูกับแกล้มก็ดีค่ะ ง่ายๆ อร่อยๆ แบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ